ดวงของชาว ราศีพิจิก ดวงการเงินลาภทรัพย์เศรษฐีโชคใหญ่การเงินเข้าง่ายรายได้เข้าดี ดวงชะตาลาภเศรษฐีการเงินได้แล้วได้อีก ดวงของชาวราศีพิจิกนะครับนะ ถือว่าเป็นดวงการเงินลาภทรัพย์ใหญ่เป็นดวงการเงินก้อนใหญ่ท่านก็จะได้ลาภทรัพย์ก้อนใหญ่อันที่เป็นพึงพอใจนะครับคาดหวังสิ่งใดในเรื่องของการเงินทำนายว่าจะสมหวังประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นการเงินที่เป็นหลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านหรืออาจจะมากกว่านั้นทำนายว่าท่านมีเกณฑ์ที่จะได้ดวงโชคลาภการเงินไหลเข้าดีการวางแผนเรื่องงานต่างๆทำนายว่าจะสมหวังประสบความสำเร็จในการพูดเจรจาเรื่องการเงินนะครับนะใครที่เคยมีโชคลาภมาก่อนหน้านี้นะครับก็ทำนายว่าท่านก็จะมีโชคลาภซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับได้มากขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับนะดวงการเงินนะครับเป็นดวงการเงินลาภใหญ่นะครับดวงการเงินโชคใหญ่คิดหวังสิ่งใดทำนายว่าจะสมหวังประสบความสำเร็จเรื่องของโชคลาภการเงินนะครับนะดวงการเงินนะครับเป็นดวงการเงินที่เรียกว่า อาจจะทำให้ชาวราศีพิจิกเนี่ยนะครับตั้งตัวได้เลยก็เป็นได้หรือใครที่จะมีหนี้มีสินอยู่นะครับก็อาจจะหมดหนี้หมดสินเลยก็เป็นได้นะครับนะดวงการเงินนะครับเป็นดวงการเงินไหลลื่นนะครับมันเป็นดวงการเงินที่ เป็นดวงรับทรัพย์โชคใหญ่นะครับดวงโชคมหาลาภทรัพย์ทวีโชคใหญ่แบบนี้นะครับทำนายว่าชาวราศีพิจิกท่านก็มีเกณฑ์ที่อาจจะได้โชคลาภทรัพย์ก้อนใหญ่นะครับนะจะได้หลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านอาจจะมากกว่านั้นนะครับนะ ดีไม่ดีนะครับดวงแบบนี้ท่านอาจจะได้ลาภใหญ่อาจจะได้รางวัลที่หนึ่งก็เป็นได้นะครับนะดวงการเงินดีนะครับถ้าใครนะครับที่คิดจะ ออกรถใหม่ทำนายว่าท่านก็มีเกณฑ์ที่จะได้รถใหม่นะครับใครที่ คิดจะขายรถทำนายว่าจะขายได้นะครับดวงการเงินนะครับเป็นดวงการเงินที่เรียกว่าเป็นดวงการเงินที่มีเสน่ห์นะครับท่านอาจจะ ได้เงินจากคนรักของท่านหรือใครที่ยังไม่ได้มีแฟนนะครับทำนายว่าท่านอาจจะไปเจอเนื้อคู่คนถูกใจที่อุปถัมภ์เรื่องการเงินกับท่านได้นะครับ นะดวงการเงินนะครับเป็นดวงการเงินที่มีเสน่ห์การเงินเข้าง่ายนะครับนะดวงการเงินไหลเข้าดีเลยนะครับนะฮะ สวัสดีครับในคลิปนี้อาจารย์ก็จะมาทำนายดวงชะตาโชคลาภการเงินให้กับชาวราศีพิจิกในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าดวงโชคลาภการเงินของชาวราศีพิจิกจะเป็นอย่างไรกันบ้างท่านจะมีรายได้การเงินเข้ามาเยอะหรือไม่ท่านจะมีโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตกันหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ การทำนายดวงชะตาในครั้งนี้เป็นการทำนายแบบกว้างๆหากคลาดเคลื่อนประการใด ก็ต้องกราบขออภัยทุกท่านไว้ณที่นี้นะครับ การดูดวง เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการ รับชม ดวงของชาวราศีพิจิกนะครับ วันนี้นะครับอาจารย์เปิดไพ่มาก็เรียกว่ามีไพ่ที่เด่นนะครับในเรื่องของการเงิน โชคใหญ่นะครับขึ้นมา หลายใบเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เป็นดวงโชคลาภที่เรียกว่าอาจจะได้แล้วได้อีกนะครับนะเป็นที่น่าพอใจอ่านะครับวันนี้ดวงขึ้นแบบนี้นะนะครับเดี๋ยวเรามาดูครับว่าไพ่ที่เด่นในเรื่องของโชคลาภการเงินของชาวราศีพิจิกใบแรกนะครับเป็นไพ่อะไรนะครับมาดูกันนะครับ ไพ่ใบแรกนะครับของชาวราศีพิจิกในเรื่องของโชคลาภการเงินวันนี้นะครับก็คือไพ่ เก้า ถ้วยนะครับไพ่เก้าถ้วยนะครับหมายถึงความพึงพอใจหมายถึงการได้แล้วได้อีกนะครับนะ ดวงนี้นะครับเขาเรียกว่าดวงลาภเศรษฐีมหาทรัพย์โชคใหญ่เพิ่มพูนทวีทรัพย์นะครับนะเพราะว่าได้แล้วได้อีกได้มากขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับนะ วันนี้อาจารย์ดูแล้วนะครับนะเป็นดวงการเงินเนี่ยนะครับของชาวราศีพิจิกเนี่ยนะครับตรงนี้ทำนายว่าชาวราศีพิจิกท่านมีเกณฑ์ที่อาจจะได้ลาภใหญ่เป็นที่น่าพอใจนะครับลาภการเงินที่คาดหวังรอคอยนะครับนะทำนายว่าท่านจะสมหวังประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นการเงินที่มาจากเรื่องของการงานการค้าการขายการธุรกิจนะครับหรือว่าจะเป็นโชคลาภลาภลอยต่างๆทำนายว่าชาวราศีพิจิกนะครับท่านมีเกณฑ์ที่จะได้นะครับเป็นที่น่าพอใจนะโดยเฉพาะเรื่องของการเงินลาภใหญ่นะครับนะดวงการเงินลาภใหญ่นะครับเรียกว่าการเงินเนี่ยไหลเข้าไม่ขาดเลยนะครับนะไหลแล้วเข้าแล้วเข้าอีกนะครับได้ลาภมาแล้วก็มีเกณฑ์ที่อาจจะได้ลาภใหญ่ไปอีกนะนะครับหรืออาจจะได้ลาภใหญ่ที่มากกว่าเดิมขึ้นไปอีกก็เป็นได้นะครับไพ่เก้าถ้วยคือการได้แล้วได้อีกนะครับนะได้ไปเรื่อยๆนะครับนะดวงการเงินถือว่าเป็นดวงการเงินที่เป็นที่น่าพอใจนะครับนะเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าวันนี้นะครับนะไพ่ ที่เรียกว่าเป็นไพ่แห่งเซนส์ไพ่แห่งโชคลาภไพ่แห่งลางสังหรณ์ที่แม่นเนี่ยวันนี้ก็ขึ้นมาด้วยนะครับนะวันนี้เป็นไพ่ที่ขึ้นมานะครับเป็นไพ่ ราชินีถือไม้เท้านะครับ ไพ่ราชินีถือไม้เท้านะครับคือไพ่ที่เด่นในเรื่องของ เซนส์นะครับไพ่ที่เด่นในเรื่องของลาภใหญ่ไพ่ที่เด่นในเรื่องของลางสังหรณ์ที่แม่นยำนะครับนะ ถ้าชาวราศีพิจิกนะครับท่าน มีเซนส์อะไรก็ตามนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภลาภลอยเรื่องการลงทุนทางด้านการเงินต่างๆ ทำนายว่าชาวราศีพิจิกนะครับเซนส์ท่านจะดีลางสังหรณ์ท่านจะแม่นถ้าท่านคาดการณ์อะไรไว้มันก็อาจจะเป็นตามนั้นได้นะครับนะดวงการเงินนะครับเป็นดวงการเงินที่มีเกณฑ์จะสมหวังนะครับนะและไพ่ ราชินีถือไม้เท้าเนี่ยนะครับเป็นไพ่ที่ การคาดหวังอะไรที่มาเนิ่นนานแล้วท่านมีเกณฑ์ที่จะได้นะครับนะ โดยเฉพาะเรื่องของการเงินก้อนใหญ่ๆนะครับไม่ว่าท่านจะทำธุรกิจอะไรก็ตามนะครับถ้าเป็นเงินก้อนใหญ่ๆทำนายว่า ท่านเกณฑ์ที่จะได้ในไม่ช้านี้นะครับใครที่ <coughs> เป็นนักธุรกิจนะครับการขายเป็นนักขายนักพูดทำนายว่าการเงินดีนะครับแผนการตลาดที่ท่านวางเอาไว้มีเกณฑ์จะสมหวังประสบความสำเร็จนะครับนะฮะ ไพ่ลาภใหญ่ <coughs> ดวงลาภใหญ่ <coughs> วันนี้นะครับถือว่าเป็นดวงลาภใหญ่มากๆเลยเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าเซนส์ของท่านเนี่ยจะแม่นยำนะครับ <coughs> งานที่เกี่ยวกับการขายงานในหน้างานพูดนะครับงานที่เกี่ยวกับการไปสอนไปให้คำปรึกษาใครก็ตามทำนายว่าการเงินดีนะครับนะฮะ มีเกณฑ์ที่ได้ลาภใหญ่อย่างที่คิดนะครับนะเพราะว่าวันนี้นะครับไพ่ที่เป็นเรื่องของลาภใหญ่ลาภลอยนะครับ นะเชื่อมโยงกับไพ่ราชินีถือไม้เท้าเนี่ยก็คือไพ่ The Devil นะครับไพ่ The Devil นะครับหมายถึงความต้องการนะครับหมายถึงสิ่งที่อยากได้ท่านคิดจะได้นะครับความสมหวังในสิ่งที่อยากได้นะนะครับนะอะไรก็ตามที่ท่านคาดหวังรอคอยนะครับเรื่องเฉพาะเรื่องของการเงินโชคลาภลาภลอยลาภใหญ่โชคใหญ่ต่างๆทำนายว่าท่านจะได้เพราะว่าไพ่ The Devil หมายถึงสิ่งที่ท่านอยากจะได้ทำนายว่าจะได้นะครับจะสมหวังในสิ่งที่ท่านอยากได้นะนะครับไพ่ The Devil นะครับเป็นไพ่แห่งพลังอำนาจแห่งความอยากได้นะครับ ถ้ามีไพ่แบบนี้นะครับปรากฏขึ้นในดวงชะตาทำนายว่าการเงินท่านจะไหลเข้าดีโดยเฉพาะเรื่องของลาภลอยโชคใหญ่นะครับนะการเงินโชคใหญ่นะครับท่านอาจจะได้ลาภลอยโชคใหญ่นะครับนะ ที่อาจจะแบบ เยอะมากเลยนะครับเพราะไพ่ Devil ขึ้นนะครับไพ่ The Devil ขึ้นนะครับนะเป็นลาภใหญ่นะครับนะ ดวงนี้นะครับเป็นดวงที่มีเกณฑ์ที่อาจจะได้ลาภทรัพย์แบบง่ายๆนะครับการเงินก้อนใหญ่ๆอะไรแบบนี้เลยนะครับใครที่จะไปติดต่อธุรกิจการเงินการค้าต่างๆอันนี้ถือว่าท่านจะสมหวังประสบความสำเร็จนะครับนะถือว่าเป็นดวงสุดยอดเรื่องของลาภทรัพย์การเงินนะครับนะแผนการแผนงานท่านที่จะไปคุยกับใครทำนายว่า สิ่งที่ท่านจะไปพูดคุยจะสำเร็จนะครับนะโดยเฉพาะเรื่องของการเงินลาภใหญ่นะครับ ไพ่เด่นใบต่อไปนะครับวันนี้เป็นไพ่ เบอร์หนึ่งรูปถ้วยนะครับไพ่เบอร์หนึ่งรูปถ้วยนะครับหมายถึงการได้ทรัพย์แบบง่ายๆเหมือนมีคนมาวางไว้ให้ในมือนะนะครับตรงนี้ทำนายว่าท่านก็มีลาภลอยโชคใหญ่นะครับเหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือนะนะครับเป็นดวงที่เก่งเขาเรียกว่าอาจจะได้ลาภทรัพย์แบบง่ายๆคุยไม่กี่ทีก็ได้แล้วอะไรประมาณนี้นะครับงานที่เกี่ยวกับเรื่องของ ที่พักโรงแรมเกสต์เฮาส์นะครับทำนายว่าการเงินดีงานที่เกี่ยวกับเรื่องของ การตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งภายในนะครับงานรับเหมาตกแต่งต่างๆทำนายว่าการเงินดีนะนะครับนะ งานที่เกี่ยวกับเรื่องของอาหารเครื่องดื่มนะครับอาหารตามสั่งหรือจะเป็นร้านอาหารดีๆเลยก็เป็นได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับถือว่าดีให้เป็นร้านอาหารนะครับหรือว่าเป็นร้านเครื่องดื่มเนี่ยทำนายว่าดีนะครับการเงินดีงานนวดงานสปาทำนายว่าการเงินดีนะครับ แล้วก็งานที่จะส่งผลดีมากๆเลยนะครับนะของชาวราศีพิจิกในช่วงระยะวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับนะก็จะเป็นงานที่ใกล้ชิดกับลูกค้าหน่อยงานด้านการนวดนะครับงานด้านที่ต้องไปพูดคุยใกล้ชิดกับลูกค้านะครับทำนายว่าท่านก็จะมีเสน่ห์การเงินดีเลยนะนะครับเพราะว่าไพ่ The Devil ขึ้นนะครับนะฮะการใกล้ชิดการพูดคุยใกล้ชิดกันนะครับกับ ลูกค้าของท่านเนี่ยทำนายว่าการเงินดีเขาก็จะหลงไหลในตัวท่านเลยนะครับนะฮะท่านก็จะมีลูกค้าอะไรมาติด อะไรมากมายนะครับถือว่า อาจจะมีลูกค้าสนใจนะครับนะเขาเรียกว่ามีชื่อเสียงในงานนะแบบนี้นะครับนะดวงการเงินถือว่า ดวงการเงินลาภใหญ่นะครับใครที่ทำงานธุรกิจที่เกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจบันเทิงกลางคืนนะนะครับสถานบันเทิงกลางคืนทำนายว่าการเงินดีนะครับนะงานที่นะครับที่เกี่ยวกับเครื่องดื่มต่างๆทำนายว่าการเงินดีนะครับงานด้านกลางคืนต่างๆทำนายว่าดีเลยนะครับนะนะฮะ แล้วก็ท่านใดนะครับที่อยากที่จะ ตกแต่งบ้านใหม่ต่อเติมบ้านใหม่หรือว่าปลูกบ้านใหม่อาจารย์ทำนายว่าชาวราศีพิจิกเนี่ยท่านก็จะมีการเงินเข้ามาให้ท่านไปทำตรงนั้นได้นะครับหรือว่าการตกแต่งร้านใหม่อะไรแบบนี้นะครับทำนายว่าท่านก็จะมีเงินไปทำตรงนี้ได้นะครับ ดวงของชาวราศีพิจิกนะครับท่านจะมีโชคลาภแบบเก่าๆนะนะครับนะอาจจะได้โชคลาภแบบเก่าๆโชคลาภจาก เลขเก่าๆก็เป็นได้เพราะมีไพ่หกถ้วยขึ้นนะครับไพ่หกถ้วยนะครับหมายถึงสิ่งเก่าๆนะนะครับนะ วันนี้นะครับดูเรื่องของโชคลาภการเงินเป็นหลักนะครับก็อาจจะได้ท่านอาจจะได้การเงินที่แบบเป็นแบบเก่าๆการลงทุนแบบเก่าๆนะครับการเงินก็จะเข้ามาดีนะ งานที่เกี่ยวกับเรื่องของ นะฮะดอกไม้เครื่องหอมต่างๆนะครับหรือว่าของใช้ที่เกี่ยวกับเด็กนะว่าการเงินดีนะครับ ไพ่เด่นใบต่อไปนะครับเป็นไพ่ The Chariot นะครับไพ่ The Chariot นะครับวันนี้ทับกลางตัวนะครับไพ่ The Chariot นะครับหมายถึงการเดินทางนะครับยานพาหนะหมายถึงต่างประเทศนะครับนะตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่าชาวราศีพิจิกเนี่ยถ้าทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางการขนส่งนะครับการขับรถทำนายว่าท่านจะมีการเงินเข้ามาดีค่อนข้างมากดีมากเลยนะครับนะ ใครที่จะไปออกรถใหม่ซื้อรถใหม่ทำนายว่าท่านก็มีเกณฑ์ที่อาจจะมีเงินไปซื้อรถใหม่ได้นะครับ งานที่เกี่ยวกับการขนส่งทุกประเภทนะครับไม่ว่าจะเป็นส่งคนส่งของส่งอะไรก็ตามทำนายว่าการเงินดีนะนะครับนะเด่นมากเลยนะครับงานที่เกี่ยวกับต่างประเทศนะครับทำนายว่าท่านจะประสบความสำเร็จสมหวังเรื่องต่างประเทศนะครับนะ ใครที่ทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องของรถยนต์ต่างๆนะประดับยนต์อะไรต่างๆทำนายว่าการเงินดีเลยนะครับ ไพ่เด่นใบต่อไปนะครับเป็นไพ่ สี่เหรียญนะครับไพ่สี่เหรียญนะครับหมายถึง ชาวราศีพิจิกท่านก็อาจจะมีเงินเก็บเงินออมที่มากขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็ทำนายว่าชาวราศีพิจิกนะครับท่านก็อาจจะมีเกณฑ์ที่อาจจะได้ ลาภการเงินจนเยอะๆนะครับจนสามารถท่านจนท่านสามารถเนี่ยเก็บแบบเป็นก้อนเป็นกอบเป็นกำได้เลยนะครับนะ ไพ่เด่นใบต่อไปนะครับเป็นไพ่ The Lover นะครับไพ่ The Lover หมายถึงความรักนะครับนะ ตรงนี้นะครับทำนายว่าชาวราศีพิจิกท่านก็จะได้การเงินจากคนรักของท่านนะครับนะได้การเงินที่เป็นลาภทรัพย์เสน่หาต่างๆนะนะครับอย่างที่บอกครับวันนี้ไพ่ The Tower คือเออขออภัยไพ่ The Lover ขึ้นนะครับนะเชื่อมโยงกับไพ่ The Devil นะครับงานที่ต้องไปใกล้ชิดกับลูกค้าทำนายว่าดวงการเงินท่านมีเกณฑ์จะดีมากเลยนะครับโดยเฉพาะงานที่มันต้องไปเป็นธุรกิจกลางคืนอะไรอย่างนี้นะครับนะทำนายว่าการเงินท่านก็จะดีเลยนะนะครับนะฮะ ท่านอาจจะได้การเงินที่มาจากคนรักของท่านหรือคนรักของท่านเนี่ยก็อาจจะ ช่วยเหลือเรื่องการเงินกับท่านได้นะครับ แต่ที่ยังโสดนะครับทำนายว่าท่านจะไปเจอเนื้อคู่คนถูกใจคนอุปถัมภ์เรื่องการเงินด้วย ครับดวงสุดยอดนะครับชาวราศีพิจิกนะครับวันนี้นะครับใครที่คาดหวังเรื่องของการเงินก้อนใหญ่ๆนะครับหลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านหรืออาจจะมากกว่านั้นนะครับทำนายว่าได้เลยนะครับนะอันนี้ทำนายว่าท่านจะได้มีเกณฑ์ที่อาจจะได้นะครับนะ ไม่แน่นะครับดวงแบบนี้นะครับได้แล้วได้อีกเป็นที่น่าพึงพอใจนะครับดวงการเงินลาภใหญ่ไหลเข้าทับดวงชะตาชาวราศีพิจิกนะครับ ไม่แน่ชาวราศีพิจิกนะครับท่านอาจจะได้โชคใหญ่อาจจะได้หลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านอาจจะได้มีเงินไปปลดหนี้ปลดสินก็เป็นได้นะครับนะชาวราศีพิจิกนะนะครับ ดวงการเงินนะครับเป็นดวงเศรษฐีลาภใหญ่นะนะครับนะ การเงินไหลเข้าไม่ขาดเลยนะครับถือว่าเป็นดวงการเงินที่เป็นลาภใหญ่มากๆเลยนะครับวันนี้ไพ่ขึ้นมานะ สุดยอดครับชาวราศี พิจิกนะ เป็นดวงการเงินที่เรียกว่าไหลเข้าดีครับนะชาวราศีพิจิก นะครับ ท่านอาจจะได้โชคใหญ่อาจจะได้โชคจากรถก็เป็นได้นะนะครับ ใครที่คิดจะขายที่ขายบ้านขายสมบัติขายรถทำนายว่าท่านก็มีอาจจะได้ช่วยด้วยเหมือนกันนะนะครับวันนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ ข้อเสียในเรื่องการเงินของชาวราศีพิจิกกันบ้างนะครับ ข้อเสียเรื่องการเงินของชาวราศีพิจิกนะครับท่านจะต้องระวังเรื่องของการที่อาจจะมี คนมาหยิบยืมเงินท่านได้นะครับนะ ระวังเรื่องของการมีการติดขัดนะครับเรื่องของเกี่ยวกับการเงินกับคนใกล้ชิดนะครับนะอาจจะมาขอยืมเงินท่านเยอะแต่ท่านอาจจะไม่ให้อะไรแบบนี้ก็อาจจะมีเรื่องราวกันได้นะครับแต่เป็นแบบเล็กๆน้อยๆนะครับนะ เพราะว่าดวงหลักๆพื้นดวงเนี่ยถือว่าเป็นดวงไพ่ใหญ่ที่ดีกว่าเรื่องนี้นะครับท่านอาจจะรู้สึกรำคาญหรือกับคนที่มาขอความช่วยเหลือเรื่องการเงินกับท่านนะครับ สรุปนะครับ ดวงของชาว ราศีพิจิก ดวงการเงินลาภทรัพย์เศรษฐีโชคใหญ่การเงินเข้าง่ายรายได้เข้าดี ดวงชะตาลาภเศรษฐีการเงินได้แล้วได้อีก ดวงของชาวราศีพิจิกนะครับนะ ถือว่าเป็นดวงการเงินลาภทรัพย์ใหญ่เป็นดวงการเงินก้อนใหญ่ท่านก็จะได้ลาภทรัพย์ก้อนใหญ่อันที่เป็นพึงพอใจนะครับคาดหวังสิ่งใดในเรื่องของการเงินทำนายว่าจะสมหวังประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นการเงินที่เป็นหลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านหรืออาจจะมากกว่านั้นทำนายว่าท่านมีเกณฑ์ที่จะได้ดวงโชคลาภการเงินไหลเข้าดีการวางแผนเรื่องงานต่างๆทำนายว่าจะสมหวังประสบความสำเร็จในการพูดเจรจาเรื่องการเงินนะครับนะใครที่เคยมีโชคลาภมาก่อนหน้านี้นะครับก็ทำนายว่าท่านก็จะมีโชคลาภซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับได้มากขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับนะดวงการเงินนะครับเป็นดวงการเงินลาภใหญ่นะครับดวงการเงินโชคใหญ่คิดหวังสิ่งใดทำนายว่าจะสมหวังประสบความสำเร็จเรื่องของโชคลาภการเงินนะครับนะดวงการเงินนะครับเป็นดวงการเงินที่เรียกว่า อาจจะทำให้ชาวราศีพิจิกเนี่ยนะครับตั้งตัวได้เลยก็เป็นได้หรือใครที่จะมีหนี้มีสินอยู่นะครับก็อาจจะหมดหนี้หมดสินเลยก็เป็นได้นะครับนะดวงการเงินนะครับเป็นดวงการเงินไหลลื่นนะครับมันเป็นดวงการเงินที่ เป็นดวงรับทรัพย์โชคใหญ่นะครับดวงโชคมหาลาภทรัพย์ทวีโชคใหญ่แบบนี้นะครับทำนายว่าชาวราศีพิจิกท่านก็มีเกณฑ์ที่อาจจะได้โชคลาภทรัพย์ก้อนใหญ่นะครับนะจะได้หลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านอาจจะมากกว่านั้นนะครับนะ ดีไม่ดีนะครับโดยแบบนี้ท่านอาจจะได้ลาภใหญ่อาจจะได้รางวัลที่หนึ่งก็เป็นได้นะครับนะดวงการเงินดีนะครับถ้าใครนะครับที่คิดจะ ออกรถใหม่ทำนายว่าท่านก็มีเกณฑ์ที่จะได้รถใหม่นะครับใครที่ คิดจะขายรถทำนายว่าจะขายได้นะครับดวงการเงินนะครับเป็นดวงการเงินที่เรียกว่าเป็นดวงการเงินที่มีเสน่ห์นะครับท่านอาจจะ ได้เงินจากคนรักของท่านหรือใครที่ยังไม่ได้มีแฟนนะครับทำนายว่าท่านอาจจะไปเจอเนื้อคู่คนถูกใจที่อุปถัมภ์เรื่องการเงินกับท่านได้นะครับ นะดวงการเงินนะครับเป็นดวงการเงินที่มีเสน่ห์การเงินเข้าง่ายนะครับนะดวงการเงินไหลเข้าดีเลยนะครับนะฮะ เรียกได้ว่าชาวราศีพิจิกนะครับท่านก็จะมีเงินเก็บเงินออมได้เลยนะครับนะดวงการเงินนะครับเป็นดวงการเงินที่เฟื่องฟูนะครับมีลาภใหญ่นะครับอาจจะได้ลาภลอยใหญ่ ในไม่ช้านี้นะครับนะ ใครที่ทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องของ งานด้านกลางคืนธุรกิจบันเทิงกลางคืนนะครับงานด้านสถานบันเทิงกลางคืนทำนายว่าการเงินดีนะครับนะงานที่เกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางนะครับงานขับรถนะครับการขนส่งงานต่างประเทศทำนายว่าการเงินดีนะครับงานที่เกี่ยวกับเรื่องของประดับยนต์ทำนายว่าการเงินดีนะงานด้านการจัดเลี้ยงนะครับงานด้านโต๊ะจีนงานด้านที่เกี่ยวกับการจัดเลี้ยงและมีโต๊ะอาหารอะไรแบบนี้ทำนายว่าการเงินดีนะครับงานด้านร้านอาหารนะครับงานด้านที่เกี่ยวกับเรื่องของคาเฟ่ นะครับ นะทำนายว่าการเงินดีนะครับนะใครที่ทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องของการรับเหมาตกแต่งภายในเฟอร์นิเจอร์ต่างๆทำนายว่าการเงินดีนะครับนะใครที่ทำธุรกิจที่เกี่ยวกับเรื่องของ เด็กนะครับนะจะเป็นของใช้เด็กนะครับหรือว่าดอกไม้เครื่องหอมต่างๆทำนายว่าการเงินดีนะครับนะดวงการเงินนะครับเป็นดวงลาภทรัพย์การเงินที่มีเสน่ห์นะนะครับนะ ตรงนี้นะครับถือว่าการเงินโชคใหญ่อยู่ในดวงชะตาชาวราศีพิจิกเลยนะครับนะไม่ว่าจะหยิบจับทำอาชีพอะไรทำนายว่าจะสมหวังประสบความสำเร็จนะครับนะดวงการเงินนะครับไหลเข้าง่ายรายได้เข้าดีนะครับดวงลาภทรัพย์เศรษฐีราชินีโชคใหญ่นะครับนะเกณฑ์การเงินเรียกว่าสุดยอดดวงการเงินเลยนะครับนะ ท่านอาจจะได้ของขวัญของฝากจากคนรักของท่านหรือว่าอาจจะได้เป็นเงินเป็นทองจากคนรักของท่านได้นะครับใครที่ยังโสดอยู่นะครับทำนายว่าท่านก็จะมีคู่ในไม่ช้านี้นะครับนะอาจจะมีคนเข้ามานะครับมาดูแลเรื่องการเงินกับท่านได้ด้วยนะครับนะดวงการเงินเป็นดวงที่สุดยอดมากๆเลยครับชาว ราศีพิจิกนะครับนะ ดวงการเงินลาภใหญ่นะครับดวงการเงินโชคใหญ่นะนะครับงานด้านการพูดการสอนทำนายว่าการเงินดีด้วยนะครับ ถือว่าเป็นดวงสุดยอดลาภใหญ่นะครับนะเป็นการเงินที่เกณฑ์จะไหลเข้าดีไหลเข้าไม่ขาดเลยนะครับดวงการเงินเป็นดวงโชคใหญ่นะครับใครที่ทำงานต่างประเทศทำนายว่าการเงินดีนะ ใครที่ จะลงทุนกับอะไรที่มันเป็นเก่าๆเลขเก่าๆอะไรต่างๆทำนายว่าการเงินดีนะครับนะดวงการเงินถือว่าเป็นดวงการเงินลาภใหญ่สุดยอดเลยนะครับนะชาวราศี พิจิกนะนะครับนะอาจจะอาจจะได้การเงินที่หวังรอคอยนะครับนะ ในไม่ช้านี้นะครับ แล้วก็ ท่านใดนะครับที่ อยากที่จะไหว้บูชาขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเพื่อเป็นการเสริมดวงโชคลาภ แนะนำให้ชาว ราศีพิจิกนะครับ ไหว้ขอพรกับ พระนารายณ์ ไหว้ขอพรกับพระยาครุฑ ไหว้ขอพรกับพระราหู ก็จะเป็นการเสริมดวงโชคลาภให้กับชาว ราศีพิจิกในช่วงที่หนึ่ง ถึงสิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากท่านนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์ตั้งแต่ที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็ฝากกดติดตามให้กับอาจารย์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกัน ก็ขอให้ท่านครับโชคดีมีโชคลาภทรัพย์ก้อนใหญ่ๆทุกๆคนเลยนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ